สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมคนเดิมในรายการ KanNatie TV นะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาแจก Minecraft PE ศูนย์จุดสิบห้าจุดศูนย์ Alpha Build สอง นะครับ ก็แบบมันมีของมาใหม่นะครับ แบบไม่ใช่ของใหม่มันแบบหน้าตามันมาใหม่นะครับ หน้าตาเวลาเข้ามาจากเวลาเข้ามาในตัวเกมนะครับ ก็ใน Achievement ก็ยังจะเข้าไม่ได้นะครับ ใน Texture Pack ก็ยังเข้าไม่ได้นะครับ ส่วน Option อะไรต่างๆ skin อะไรต่างๆ ก็เหมือนเดิมนะครับ โอจูด้วย ก็เข้าไปในครีเอทีฟของเรากันเลยนะครับ ก็ของทุกอย่างก็จะเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรเพิ่มนะครับ จะเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ผมก็สงสัยว่าแบบมันน่าจะเป็นแบบว่า แบบมันมันเป็นแบบไม่ใช่โมโมแจงอะไรสร้างนะครับ ก็แบบ ผมก็ได้แบบไปไปเจอนะครับ ไฟต้าเขาออกคลิปมานะ ไฟต้าเขาออก ผมก็เลยเอามาแจกให้ทุกคนกันเลยนะครับ ใครดีใครได้นะครับ ใครดีใครได้ ก็ คลิปนี้นะครับ ผมมาแจก Minecraft PE ศูนย์จุดสิบห้าจุดศูนย์ นะครับ Alpha Build สอง ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ ชอบมากๆ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ กดแชร์นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้ See you again.